ถังหูลู่น้ำแข็งยักษ์ จงรัก จงหลง จงกด subscribe หิวตอนสี่ทุ่มอะไรอีก มาปลุกอะทุกคนจริงๆเขาหลับไปแล้วเว้ย แต่มีคนมาปลุก อาหารโปรดของเอสเมอร์คือผมนี่แฮมให้ดู เอ้ยนักกินผมนี่ อร่อยที่สุดในโลกนี้ คือผมของเขาทุกคน เจ็บลูกพอแล้ว อย่าดึงอะหิวอ่ะ อยากกินอะไรกรอบๆเย็นๆ ไปดูตู้เย็นดีกว่า หาแกทำไม
ทำไมทำไมมีอะไรอีก ฮะ ฮะมีอะไรอีก
เขาจะไปหาอะไรกรอบๆเย็นๆกิน
เรื่องของแก
ฉันไม่ไปเป็นเพื่อนเขาหรอ
ไม่
อืมอยากให้รัดไปด้วย
ทำงานยังไม่เสร็จ ทำงานยังไม่เสร็จ
เขาอยากกินถังหูลู่น้ำแข็งกับบี้
แล้วไง
ไปกัน
ก็ไปทำอย่าไปกิน
แต่เขาอยากทำด้วยกับบี้อ่ะ
อ่ะงั้นไม่ทำงานนะ
งานไว้ที่หลัง กินสำคัญกว่าป้า
ไม่ทำงานก่อนไอ้ป้าดิ
ดูดิทุกคนเขาทำคนเดียวอีกแล้วอ่ะ ช่างมัน ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องกิน กำลังฮิตมากๆเลยนะคะทุกคนใน TikTok เขาอยากรู้มากเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันจะเหมือนถังหูลู่ที่แบบเคลือบน้ำตาลที่เราทำกันหรือเปล่า ไปดูตู้เย็นกัน อุ้ย โอ้ my god น่าจะถ่ายคลิปทำอาหารกันนะเมื่อกี้ แล้วก็ยังไม่มีคนเก็บครัว ไม่มีที่ให้ทำแล้ว ดูกันว่ามีผลเอา ดูกันว่ามีผลอะไร ผลไม้อะไรในตู้เย็นบ้าง อืมไม่น่าได้ป้าลิ้นจี่อ่ะ มันมีเม็ดอ่ะเนาะ มันไม่น่าจะเป็นถังหูลู่ได้ แล้วก็ไม่มีผลไม้อีกเลย จนสุด อะไร อืม กินด้วยกันไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวแบ่งให้กิน บาบาร่าน่าจะแบบอยากมีผู้แล้วนะคะ ใครอยากสมัครมาเป็นผู้ของบาบาร่าก็คอมเมนต์มาได้เลยทัก inbox มาได้เลยค่ะ อยากได้ Ragdoll ไม่ก็เปอร์เซีย น่าจะแบบว่าเข้ากับบาบาร่าอยู่น้องบาบาร่า เขินเขิน เฮ้ย มีสตรอเบอรี่แช่แข็งอยู่โอ้นานมากเลยอ่ะทุกคน เว้ยหมดอายุแล้วต้องซื้อใหม่ หมดนุอะไรหรอ หมดอายุกินไม่ได้เนาะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ช่อง freeze เฮ้ยอันนี้อันนี้หมดอายุยัง เฮ้ยถุงนี้ยังไม่หมด เย้รอดแล้ว นี่ไงทุกคนทัชชี่นะคะ เป็นคนที่แบบมีนิสัยที่แปลกมากคือชอบเอาองุ่นมาแช่แข็งแล้วก็กินเว้ย มันบอกเหมือนไอติม สรุปมีแค่สตรอเบอรี่กับองุ่น เพราะเราจะขโมยทัชชี่มาค่ะ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันน้อยไปอะไม่น่าอิ่มปะ ไปหาเพิ่ม Hey Google I'm going off.
Okay, let's go. Safe journey, Greedy two.
ไม่ใช่เปิดเพลง Hey Google ไม่ใช่แล้ว ปิดเอง
To control your home device.
ปิดเอง โอเค
Sorry, something went wrong and I'm unable to
โอเคไม่ ต้องขอโทษแล้ว คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องสักคน มีเขาเนี่ย ปกติอยู่คนเดียว ทุกคนตอนแรกเขาว่าจะสั่งออนไลน์นะ แต่ว่า ร้านผลไม้แช่แข็งมันปิดหมดเลยเว้ย ส่วนพวกซูเปอร์อ่ะมันขึ้นนะว่าจะใกล้ปิดแล้วเว้ย แล้วพอสั่งไปมันก็ cancel เลยอ่ะ เขาก็เลยว่าจะเดินไปดูเองนะคะว่า เอ้ย มันยังซื้อได้อยู่ไหม เพราะบางทีแบบ มันใกล้จะปิดแล้วแต่ว่ามันรับคน walk in อยู่นะ เพื่อเราจะได้ผลไม้เพิ่มทุกคน ดีนะที่บ้านอยู่ข้างซูเปอร์ เดินนิดเดียวก็ถึง ก็ไม่นิดเท่าไหร่ แต่ก็นิดอยู่ ก็เดินได้อยู่ค่ะ อย่างเหงา ไม่มีใครเดินเป็นเพื่อนเลย ก็ไม่ไกลมากทุกคน ก็ผ่านหลายร้านอยู่ ทุกคนซอยเนี้ยเป็นซอยที่แบบ เฮ้ย ยังไม่ทันพูดเลย คือซอยนั้นอ่ะทุกคนข้างใกล้ๆบ้านเขาอ่ะพูดใกล้กันไปปะวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปพูดใกล้ๆไกลๆนิดนึงเขา กลัวเขาได้ยินกันอ่ะ น่าจะไกลแล้วแหละเขาจะน่าจะไม่ได้ยินแหละ คือซอยตรงนั้นอ่ะทุกคนเป็นซอยที่ อันนี้ช่างทำผมบอกเขานะ ช่างทำผมบอกเขาว่ามันเป็นซอยที่เกิดอุบัติเหตุเยอะมาก อารมณ์แบบเหมือนมีตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นแบบถี่มาก แล้วมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเขาบอกว่ารถชอบย้อนศรมากเลยนะคะ ตรงนั้นอะแล้วพอรถย้อนศรอะรถที่ออกมาจากซอยอะก็เลยไม่เห็น ปรากฏว่าชนแรงมากเพราะเขาไม่เห็นเว้ยเขาคงไม่คิดว่าจะมีใครมาขับรถบนฟุตบาทอะทุกคนที่เดินผ่านมายังขนลุกเลยอะพอรู้ประวัติมันหลอนกว่าที่คิดเยอะเมื่อกี้ก็แบบมีรถแบบเหมือนรถพยาบาลแสดงว่าต้องเกิดเหตุอะไรอีกแน่เลยวันนี้แล้วเพิ่งเกิดเหตุไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอะทุกคน หลอนมากจริงๆเขาน่าจะแก้อะไรสักอย่างตรงนั้นได้แล้วเว้ย ถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบถี่ติดกันขนาดเนี้ยถึงแล้วทุกคน นมต้องใช้นมด้วยเห็นเขาใช้นมกันอะ เอาอันไหนดีอะ อันนี้เหรอหรืออันนี้ดีอะ อันไหนดีอันนี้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  เจอแล้วทุกคนเอาอันไหนดีอันนี้อันนี้หรืออันนั้น อันนี้อันนี้อันนี้อันนั้นอันนี้ทุกคนเดินมาเจอน้องหอยทาก เหนื่อยไหมลูก ไปไหนอะเราอะ
<laughs> ไม่บอก
ทุกคนเสียวคนเหยียบน้องอะเขาว่าจะเดินไปแล้วเขาก็เดินกลับมานะเอาไงดีวะไม่อยากกลับเลยหอยทากอะกลัวทุกคน เธอเธอห้าม ไหนไหนเราก็มาเจอกันแล้วไป อย่ากัดเรานะกึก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 เฮ้ย หยิบได้ปะเนี่ย เฮ้ยเธอเธอหนืดมาก ไม่กล้าหยิบอ่ะทุกคนกลัวกระดอนน้องหลุดน้องต้องหลุดไหมอ่ะ เธอขึ้นมาเร็ว เธอขึ้นเร็วๆหน่อยได้ไหม มันช้าเธอ เฮ้ยขึ้นเร็วทุกคน เธอขึ้นเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเราได้ช่วยน้องแล้วทุกคน เก่งมาก เก่งมากขึ้นเลย ขึ้นเลยลูก อีกนิดเดียว เฮ้ยได้แล้ว เก่งมาก เก่งมากเอ้า อืม อยู่กับเพื่อนซะ น่าจะรอดแล้วแหละ มันคงไม่เดินออกมาอีกหรอก อืมเขาว่ามันต้องฉลาดพอ ของครบแล้ว เยอะมาก หมดแรง อุปกรณ์ก็มี ถ้วยใส น้ำแข็ง ไม่แต่เราต้องใส่ที่ต้องใส่ผลไม้ด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะล้นเกินไป น้ำเปล่าเขากลัวว่า น้ำแข็งมันจะละลายก่อนนะดิ เรามาปอกผลไม้กันก่อนดีกว่าองุ่น frozen เฮ้ย เกือบเกือบตุยแล้ว แข็งเป๊กเลยเขาว่าถ้าปลามีแตกอยากชิมอ่ะ ปลาแข็งอ่ะ วีเนียจะแตกวะ อืมอืม อืมอ้าวเดี๋ยวฟังอร่อยอะทุกคนเหมือนไอติมไอติมองุ่นสตรอเบอรี่ มันมาเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะ เขา เขาใส่กันอย่างนี้เลยเหรอทุกคน มันโคตรแข็งโคตรเย็นเฮ้ยก็หลุดง่ายเหมือนกันฮะไม่ได้แข็งขนาดนั้น อันนี้เขาไปเจอที่ท็อปมาทุกคนมันคือ mixed berry อุ้ย อุ้ยน้องละลายออกมาจากถุงอ่ะ ทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมคือเขาเอามาจากถุงเมื่อกี้เลยแล้วมันก็เพิ่ง ไหล เนี่ย ใครเจาะอ่ะ อุ้ยถุงละสองร้อยเก้าเก้าเลยนะทุกคนแพงมากแล้วแบบมันมารั่วได้ไงอ่ะ อือหือเสียดายอ่ะ ไหนลองดูข้างในก่อนน้องว่าแบบได้ไหม เฮ้ย ใช่เหรอน้ำหนึ่ง ไม่รู้มันแปลกๆอ่ะไม่ได้เน่าใช่ปะ เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ กลมๆจุดๆบวมๆกับเชอร์รี่ frozen มันมาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ารูปทรงมันดูเละๆอ่ะมันดูแบบ มันดูบูดเบี้ยวแปลกๆอ่ะทุกคนมันดูแบบไม่เป็นฟอร์มเหมือนพวกผลไม้แข็งอันอื่นอ่ะ อันนี้นะคะทุกคนคือเซต Mix Berry จะมี Blackberry นี่เป็นจุดๆ Cherry <laughs> Blueberry อันจิ๋วทำถังหูลู่น้ำแข็งกันใส่น้ำเปล่าลงไป ประมาณนี้ ใส่สตรอเบอรี่ก่อนเลย ไม่อยากชิมบลูเบอรี่อ่ะกินได้อยู่เปล่าวะ อืม เปรี้ยวๆแปลกๆอ่ะ ไม่รู้สึกบ๊วยๆอ่ะ เฮ้ยไม่มีเม็ดเลย เฮ้ย เนื้อเบอร์รี่คนดีมากไม่เป็นได้แหละก็กินได้ แล้วก็ใส่องุ่นลงไปด้วย คนทุกอย่างให้เข้ากันเขาใส่น้ำแข็งเยอะไปว่ะทุกคนว้ายร่วงเสียดายอ่ะเดี๋ยวนะ เอาน้ำแข็งออกหน่อยนะทุกคนเขาล้างมือมาแล้วนะอย่าใส่น้ำแข็งเยอะแบบเขา แค่นี้เลยแล้วก็คนให้เข้ากัน มันเล็กไปอะมาคนในนี้ เฮ้ยนี่คนง่ายมาก มันจะเป็นเหรอทุกคนหรือเขาใส่น้ำแข็งน้อยไป มันต้องเป็นดิ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมอ่ะทุกคน มันเหมือนมีน้ำแข็งมาเคลือบอ่ะ มันจะต่างกับแบบ frozen เหรอ โอ้ยเหลือฟันมากอ้าวครั้งแรกมันกรอบอ่ะแต่พอกินเข้าไปลึกมันยิงในเรื่องเลยอ่ะทุกคนอ้าวเสียวฟันเป็นเมนูทรมานคนเสียวฟันมากลองกินองุ่น นี่องุ่นโดนเคลือบ ดูไม่ค่อยออกเนาะ มันเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งครอบคลุมผลไม้ไว้เลยทั้งลูกอะแล้วข้างนอกมันจะกรอบๆแต่ไม่ได้กรอบกรึบเหมือนน้ำตาลแต่มันกรอบอะ อืมอร่อย ไม่ อยู่ดีๆมันเกาะเป็นสามแบบนี้เลยทุกคน มาเป็น triple ทุกคนมันสดชื่นมากเลยอ่ะ มันไม่อ้วนแล้วมันดีมากแบล็คเบอร์รี่ไม่รู้จะกรอบไหมแต่เนื้อมันนิ่มเละกว่าอันอื่นไอ้ถุงที่มันมีรูอ่ะ อืมไม่คุณ ห้องสตรอเบอรี่ อืม กรอบได้ ข้างในแบบยังแข็งอยู่เลยอ่ะทุกคนแต่เรามาใส่นมบ้างเห็นเขาบอกว่าถ้าใส่นมก็อร่อยมากเหมือนกันอันเดิมกลับมา เฮ้ย เฮ้ยย่อยแล้วเขาบอกว่ามันจะเคลือบเลยเว้ยเคลือบกับนมอ่ะแล้วมันอร่อยมากเขาก็อยากรู้มันจะอร่อยอะไรขนาดนั้น เห็นเขาแบบอื้อหือหืออันมาแบบต้องลอง ใส่นมใส่นิดเดียวพอใส่ผลไม้ลงไป เหมือนมันไปอยู่ในจุดเยื่อแข็งแบบโคตรเยื่อแข็งอ่ะมันเลยแข็งมากจนเกาะผลไม้เว้ยเขาว่ามันน่าจะชัดกว่าพวกอันอื่นเว้ยทุกคน เพราะว่ามันเป็นมันมีสีอ่ะมันเป็นสีขาวอ่ะเฮ้ยมันเคลือบจริง คนองุ่นคือแบบขาวเร็วมาก ได้แล้วง่ายเกินคนดูองุ่นดิมันโดนเคลือบด้วยนมมาเห็นปะ น้องลูกนี้ชัดมากเป็นไงโดนเคลือบด้วยนมทั้งก้อนเลย อืม อืม นมอ่ะ มันทำให้ความเปรี้ยวของผลไม้อ่ะ drop ลงที่เพิ่มมาคือความละมุนเว้ยละมุนลิ้นไปหมดเลยอ่ะรสสัมผัสคือนุ่มนวลมากคนดูความสตรอเบอรี่ถูกเคลือบด้วยนมแล้วแบบ สตรอเบอรี่จากที่เปรี้ยวๆปี๊ดๆเมื่อกี้เหมือนกินโยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่อ่ะมันเป็นแบบ เป็น taste ที่ดีมากแบล็คเบอรี่นมก็โดนเคลือบเหมือนกัน กำลังดีเลยอ่ะไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดเหมือนอันเมื่อกี้นมมันคือความแบบ คืออะไรวะนั่นแหละแค่มาละมุนอ่ะ <laughs> รู้แค่อร่อยอันนี้มาแบบเป็นสามอันเลยทุกคนมันติดกันแบบมันอยู่ในจุดที่แบบแข็งมากจนแบบมันติดกันหมดเลยอ่ะ อืม อืมโอ้ยอร่อยมาก โอ้ my god อืม อืม ทุกคนเหมือนถ้าผลไม้มันไม่ได้แข็งมา ในจุดที่แบบแข็งเป๊กอะ มันไม่เป็นนะเว้ยมันไม่สามารถเป็นถังหูลู่น้ำแข็งได้มันต้องอยู่ในจุดที่ผลไม้ก็แข็งนมก็เย็นน้ำเปล่าก็เย็นมันต้องอยู่ในจุดที่ทุกอย่างเย็นที่สุดของมันแล้วแล้วมา mix พร้อมกันแล้วมันก็เกิดความแบบโคตรจะเย็น ใช่ อันนี้คืออะไรทำไมเธอแข็ง ทำไมเธอแข็งกว่าใครเลยอะเนี่ย แข็งจนขาวเลยทุกคนขาวโพลนเป็นรูปแบบ snowball ทำไมทากินกัน เอาน้ำเปล่าออกก่อนเพราะว่านมอร่อยกว่า รวมเป็นอันเดียว ใส่ไปทั้งหมดเลย <gasps> โอ้ยใหญ่มาก ขาดไม่ได้เลยใส่นม คนมันใหญ่มาก โอ้โน น่ากินมากเลย ใส่น้ำแข็งเพิ่มถังหูลู่น้ำแข็งยักษ์ของจริง โคตรใหญ่ มันเกาะองุ่นทั้งพวงเลยทุกคนทุกคนดูองุ่นเราดิมันโดนนมเกาะดูดิ โดนเกาะทั้งพวงอ่ะ เหนื่อย ทาน ทานทานต้องมาแล้วก่อนมันจะละลาย
ฮัลโหล
ทานแกต้องรีบมา
ทำไมอ่ะ
มันจะละลายแล้ว
โอเค
เราต้องอยากให้มันกินขนาดนั้นด้วยมันก็ไม่ได้ทำอ่ะทุกคนมันไม่ควรที่จะได้กินเลยแต่เราก็อยากให้มันกินฝีมือเราอยู่ดี ทาน มาเร็ว มาลอง องุ่นคือ the best แต่เขากินสตรอเบอรี่กัน
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ย เกาะมันแบบแข็งๆก้อนๆเลย
โอ้ยเดี๋ยวฟัน
อร่อยปะ
อ๋อเดี๋ยวฟันมากเลย ยังไม่กินคอ อืม
อืม
อืม อร่อยมากเปรี้ยวอย่างหัก
ไม่รู้ว่าทำไมใช้นมเปรี้ยวกว่านี้อีก
อืมเชอร์รี่นี่คือ เหี่ยว อืมองุ่นเปล่า
อ้าวเชอรี่ไปไหนอ่ะ
ไม่มีเม็ดอ่ะ
ไม่มีเม็ดสักอันเลยบิเชอรี่ก็ไม่มีเม็ด
อ้าว เอาเหรอ
เออเหมือนเขาเอาเม็ดออกให้หมดเลยเว้ย
อ่า sorry
นั่นแล้วอ้าว
อืม
หรือมันมีน้อยวะ
นี่ ราสเบอร์รี่
เฮ้ยไม่มีเชอรี่ให้พี่กินอ่ะ
นี่
เฮ้ยนี่ไง ขนแมว
อืมไม่น่าใส่นะ สีน้ำตาลเหมือนมีเป๊ะ
แม่เราหัวเขาเองแหละครับ
อืม รุ่นอะไรวะ
แต่เขาว่าองุ่นอร่อยสุด
มันจืดอะเชอรี่อะ
เนี่ยถ้าแบบเราทิ้งเวลานานๆทุกคนเราไม่รีบกินมันจะเหี่ยวอย่างเงี้ย มันจะแบบเป็นองุ่นน้ำๆนิ่มๆไปแล้วอะถังหูน้ำแข็งกรอบไหม
แข็งไม่กรอบเลย
ไม่ค่อยกรอบแต่ก็กรอบกว่าเดิมเนาะ
อืมแต่ไม่กรอบเท่าถังหูลู่อ่ะ
ใช่ไม่เท่ามันเป็นน้ำแข็ง
มันกินแบบว่าเกล็ดเกล็ดหิมะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน
มันเหมือนบิงซูที่มันเกาะอยู่ที่น้ำแข็ง
ใช่ เนี่ยเป็นบิงซูอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
แล้วกรอบ
ใช่
เฮ้ยนี่เชอรี่
ไม่อร่อยเว้ย ไม่อร่อยอะที่ the best คือองุ่นเขียว
แต่ว่าองุ่นดำก็อร่อยนะ
จริงเหรอ
หวาน
แล้วสตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่ไม่ไหวเปรี้ยวมาก
เออเปรี้ยวจริง อ๋อเดี๋ยวปัง
อืม
หอมมาก อ๋อปัง
อารมณ์เหมือนกินไอ้นี่เลยไอติมเสียบไม้ที่เขาหมุนหมุน ที่ตลาด
อ๋อไอติมน้ำอัดลม
อืม
คล้ายๆ
แต่มาเกาะขอบคือ texture ของเนื้อน้ำแข็งเป็นแบบนั้นเลย
อืมแต่มันเกาะจริงนะทุกคนดูจากองุ่นง่ายๆเลยองุ่นคือถูกเกาะไปแบบเปลี่ยนสีแล้วอะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับการทำถังหูลู่ตอนดึก กี่โมงแล้ว ห้าทุ่มแล้วไปลองทำกันใครทำแล้วเป็นยังไงมาบอกด้วยไม่มันจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนมันต้องเป็นช่วงๆอย่างนี้ถึงจะใช่นะทุกคนอืมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมม่าด้วยวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายถังหูลู่น้ำแข็งยักษ์ให้กี่คะแนน
เจ็ด
ทำไมให้น้อยอ่ะ
มันละลาย
ก็ทัดมาช้า
อ่ะแปด
มาอันไม่ละลายนะ
อ่ะเก้า เอาไปสิบเลยไป โอ้ยรอตั้งนานทั้งคืนปลุกขึ้นมาให้มันเสียวฟันเล่นเนี่ย
เอาไปทำสมูทตี้ดีกว่า
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้